สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 7 วันอาทิตย์ถึงเสาร์นะคะ ในระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 สิงหาคมนะคะ ว่าดวงชะตาของแต่ละวันจะเป็นยังไงนะคะ
ในยามที่ท้อแท้
ก่อนจะไปฟังกดไลค์กดติดตาม
ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง
กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ
และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต
ดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ การงานจะมีเรื่องให้วิตกกังวล
ขอเพียง
มีความทุกข์ใจ
ปลอบใจ สัก
ไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้ ส่วนเรื่องการเงินก็จะมีโชคลาภบ้างพอสมควรนะคะ
ในวันที่โลกร้างความหวังไม่ว่ามันขาดมันหาย
ก็ถือว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูให้การดูแลให้การช่วยเหลือ
ใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ
ส่วนเรื่องสุขภาพก็ ถือว่าไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลนะคะ
ให้ฉันได้เริ่ม
การงานจะมีเรื่องให้ต้องลำบากใจ
ต่อสู้อีกครั้ง บน
นะคะ
หนทางไกล
ก็ ให้มีสติในการรับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในที่ทำงานด้วยนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์ 16 ถึง 22 สิงหาคมนะคะ
ให้
ดวงชะตาคนที่เกิดวัน
ชีวิต ได้มีแรงใจ
จันทร์นะคะ 16 ถึง 22 สิงหาคม
ให้
ในสัปดาห์นี้นะคะ
ดวงใจ
การงานถือว่า
ลุก โชนความหวัง
อยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยนะคะ ก็เป็นไปตาม ที่เราตั้งใจคาดหวังเอาไว้ ส่วนเรื่องการเงินให้ระมัดระวังการถูกคดโกง ทรัพย์สินของท่านอาจถูกขโมยได้
ดังหยาดฝน
ส่วนเรื่องสุขภาพคนเกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้
บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน
ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวัง
สู่พื้ นดินแห้งผาก
การงานดีการเงินระวังสูญเสียทรัพย์นะคะ ทรัพย์สินของท่านอาจถูกขโมย และเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ เป็นการทำนายคร่าวๆดวงชะตาคนวันจันทร์ 16 ถึง 22 สิงหาคมนะคะ ดวงชะตาคนวันอังคารนะคะ ในระยะเวลาวันที่ 16 ถึง 22 สิงหาคม การงานอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้ ส่วนเรื่องการเงินให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะวิวาท การสูญเสียทรัพย์นะคะ จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองของท่านนะคะ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ
ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี
ให้
การงาน
ดวงใจ ลุก
เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้
โชนความหวัง
ส่วนเรื่องการเงินนะคะ ต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองของท่านแน่ๆนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันอังคาร
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล
16 ถึง 22 สิงหาคมนะคะ
ที่หยาดริน
ดวงชะตาคนเกิดวันพุธนะคะ 16 ถึง 22 สิงหาคม การงานจะไม่ได้ดังใจเลยนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธในสัปดาห์นี้ การงานจะมีเรื่องให้ต้องลำบากใจไม่ได้ดังใจทุกสิ่งทุกอย่างทำให้คุณไม่มีความสุขในที่ทำงาน ส่วนเรื่องการเงินก็ถือว่ามีคนอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีสำหรับวันพุธในสัปดาห์นี้นะคะ 16 ถึง 22 สิงหาคม จะไม่มีความสุขในที่ทำงาน มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ 16 ถึง 22 สิงหาคมนะคะ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ 16 ถึง 22 สิงหาคม การงานจะมีเรื่องให้ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงานนะคะ ถือว่าในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะแย่นะคะ การทำงานนี้จะแย่จะเหนื่อยมากๆสำหรับคน วันพฤหัสนะ ส่วนเรื่องการเงินให้ระวังทรัพย์สินของท่านอาจสูญหายได้นะคะ ในสัปดาห์นี้ 16 ถึง 22 สิงหาคม การงานการเงินของคนที่เกิดวันพฤหัสค่อนข้างที่จะแย่นะคะ ไปในทิศทางที่ไม่ดีเอามากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เป็นการทำนายคร่าวๆของดวงชะตาวันพฤหัส 16 ถึง 22 สิงหาคมนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ 16 ถึง 22 สิงหาคม การงานไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ มีเรื่องให้ต้องวิตกกังวล มีเรื่องให้ต้องเครียดในที่ทำงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทำให้คนวันศุกร์ค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก ส่วนเรื่องการเงินให้ระมัดระวังทรัพย์สินของท่านอาจสูญหาย หรือว่าเกิดการ ถูกทำลายนะคะ ก็ ทำให้เสียเงินเสียทองในเรื่องที่ไม่สมควรที่จะเสีย นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่า ไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลนะคะ การงานมีเรื่องไม่สบายใจ ส่วนเรื่องการเงินก็ระวังทรัพย์สินของท่านอาจถูกทำลายหรือว่าถูกขโมย สุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับดวงชะตาวันศุกร์นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ 16 ถึง 22 สิงหาคม การงานอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ได้รับความร่วมมือ ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานจากเจ้านายเป็นอย่างดี ส่วนเรื่องการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ได้รับความช่วยเหลือ ได้รับความ ไว้วางใจ หรือว่ามีเงินมีทองพอใช้จ่ายได้เรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ การงานดีการเงินดีแล้วก็สุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับดวงชะตาวันเสาร์ 16 ถึง 22 สิงหาคมนะคะ ก็ทำนายครบไปทั้ง 7 วันแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ